สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพบกับน้องหนูเชียงตุงอีกแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เราก็ออกจากเกาะโนนนะคะ เราจะไปกินบุฟเฟ่ของทะเลอีกแล้วนะคะ ยังรู้สึกอิ่มๆอยู่เลยค่ะตอนนี้ อ้าว จอดแล้ว อ๋อ
หาดโนนไปทางนี้ หาดโนน หาดอ๋อไปทางไปทางไปตรงถ้าไปตรงนี้เป็นเป็นถนนถนนหาด
ตอนนี้ไปหาดเสียมา
ไป
อ๋อ เอาไปพ่อบอกไปก่อนเลย ได้ ไปหาดแซม เอาไม่ใช่ไปกินบุฟเฟ่ต์ไปกินบุฟเฟ่ต์ไม่ใช่ไปหาดแซม ตามตามเข้าไปเลยตามลงเลย ตามไปติดๆเลย ตอนนี้เรากำลังหาร้านบุฟเฟ่ต์อยู่นะคะ ไม่รู้ว่าร้านบุฟเฟ่ต์อยู่แถวไหนเนาะก็ตามพี่เขยไปนะคะ เพราะว่าพี่เขยน่าจะรู้เส้นทางมากกว่าเรานะคะ ไปไปไป โอ้โหจะเข้าข้างทางแล้ว เราก็หาร้านอยู่นะคะ แล้วก็ผ่านมาน่าจะสองร้านแล้วเนาะบุฟเฟ่ต์ ว่าอาจจะยังไม่ใช่ ไปอีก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  ไม่ใช่ไหมเนี่ยเนี่ย ไม่ใช่ ตามนี้เลย โอ้ไม่ใช่ ว้าว ไม่ใช่อีกแล้วโอ้ยนี่ไง ใช่ไหม บุฟเฟ่
นั่นจะเวลาเตาฟรีนะจ๊ะ
บุฟเฟ่เหรอ บุฟเฟ่บุฟเฟ่ เอา อันนี้ก็บุฟเฟ่
เฟ่ไหมจ๊ะ
บุฟเฟ่ นี่ก็บุฟเฟ่มีหลายร้านเลย เอาแล้วร้านผ่านร้านบุฟเฟ่มาหมดเลย
ดูก่อนดูก่อน
ฮะ หรือว่ายังไม่ใช่ เอาจอดตรงนี้เหรอ เห็นเพนเลี้ยวสิเฮ้ยแล้วก็
ตรงนี้
อ้าว ก็จะเข้าไปเลยอ่ะ
เอาอะไร
คิดว่าจะไปเลย ไป บุฟเฟ่กุ้งทะเล โอ้ราคาก็มีเจ๊ นั่งโต๊ะยาวดีกว่าเนาะ อืมมันก็ติดกันเลย มันก็นั่งนี้ก็ได้ให้ห่าง นั่งนี้ก็ได้ นี่จะพาไปดู ขออนุญาตถ่ายนิดนึงนะคะ นี่ขาดไม่ได้ก็คือ กุ้งค่ะ ทะเลเนาะกินกุ้ง มาทะเลนะคะ กินกุ้ง <laughs> เฮ้ โอ้กุ้งนี้สดมากเลย โอ้หอยก็มีทุกอย่างเลย มีหอยทุกอย่างเลยนะคะ โอ้นี่น่าเจเจเลย มาทะเลก็กินของทะเล อ๋อ คนละสองร้อยเก้า
เนี่ยน้ำน้ำถ้าเอาต่างหากก็ไม่อั้นเติมไม่อั้นแต่ว่าต้องสามสี
อ๋อ
สามสิบเก้าบาทอ่ะ
เก้าบาท
ล็อกเหรอ ก็อย่างน้อยก็ประหยัดกว่าปกติถ้า
คนละสามร้อยสามสิบแปดบาท
ถ้าที่จะถ้าที่นี่สามสามเก้าแล้วนี่เก้าแล้วพยายามประหยัดที่สุดร้อยหนึ่งก็ถ้าประหยัดร้อยหนึ่งก็เท่ากับประหยัดไปห้าร้อยแล้วนะ
ค่ะ อ๋อ ใช่ห้าคนนะ ใช่ใช่
ยังไงก็แล้วแต่เราอิ่มเนาะ
โอเค ไป
ใช่กินอิ่มเลยไม่จำกัดเวลา
บุฟเฟ่ไม่อั้นไปพี่คันจัดไว้
ไม่จำกัดเวลาด้วย
เท่าไหร่
เราจะกินที่ไหนเชียว
อ๋อ ไม่จำกัดเวลา กินได้เรื่อยๆใช่ไหม
กิน เดี๋ยวให้น้องเขากินแล้วก็นอนกินแล้วก็นอน
ไล่ไหมอ่ะ
ไม่อั้นเลย
เราไปตักนะใช่ไหม
<laughs>
ไปตักเลย
โอเค ไป อยากกินนี่ก่อนอ่ะ อยากกินน้ำก่อนเอาน้ำก่อนเลย กี่คนสะสองสี่ ห้าเอาใส่น้ำแข็งก่อน อุ้ยพี่คามูซี่มีอ่าของหวานอะ ใช่เหรออันนี้ เฮ้ยอันนี้น้ำพี่เคยอันนี้น้ำใส่น้ำแข็งเหรอ
อ่ะแต่น้ำแข็งตักเลยใส่เลยใส่เลยเราไปกินเรากิน
ไม่ใช่ใส่น้ำแข็ง อ๋อ อ๋อ
นี่น้ำอะไรกินน้ำอะไร
เอาอะไรตักใส่อ่ะ
อ่ะช่วยๆกันเอาไปก่อนเอาน้ำไปก่อนถือน้ำ
เอาน้ำไปก่อน คอแห้งมากเลย
นี่สตรอเบอรี่นี่น้ำน้ำส้มป่ะ
เอาน้ำเปล่าอ่ะอีกเนาะ นี่น้ำแรงก็มีอ่ะ
จะกินอะไรเอาเลยใส่ไปนะเราแต่กินอะไรก็
โอเค อู้
อันนี้น้ำสตรอ
น้ำเปล่าเอาน้ำเปล่าดีกว่า
ฮะ
อู้จะเอาน้ำเปล่า
น้ำเปล่ามีไหน
แล้วทาง
น้ำเปล่าอ่ะ
อ๋อไม่มี
ก็ไปซื้อเลย
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ น้ำเปล่าไม่มี บอกเอาน้ำอะไร เอาเลยเสิร์ฟน้ำแข็งให้
โอเคขอบคุณค่ะ
แต่กันนะพี่คำหอยนางรมก็มีนะ เอาโอ้จานมีไหน
อยากให้ใครต้องนั่ง ชอบอะไรก็ตักเอา
ใช่ฉันเอาฉันตักของฉันก่อนนะ อุ้ยเอารถไปคำกอ
อืมใช่แล้ว
<laughs> ตาวเน่
บาร์บีคิวก็มี
อันนี้ก่อน อุ้ยบาร์บีคิวก็มีเหรอ
บาร์บีคิว เอาไปย่างได้
เอาไปย่างอะไรเอาเอาไปของทะเลก่อน ไป บาร์บีคิวก็มี
มัดผม
อุ้ยอันนี้เราเอามือจับเลยอ๋อ เมื่อกี้ฉันถ่ายแล้วละ อืม <laughs> สอง เอาไปสามโตก่อน สามเออถ้าถ้าเรารวมน้ำแล้วเนี่ยสามร้อยแปดสิบอะไรนะสามร้อยเท่าไหร่นะ รวมน้ำด้วยเนี่ย ไม่สามร้อยเท่าไหร่นะถ้ารวมน้ำด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะเดี๋ยวต้องไปถาม
อ๋อ เมื่อกี้พี่ใหม่บอกเลย
กินเท่าไหร่เอาไปเท่านั้นนะ
โอเคเอาไปเท่านี้ก่อน ไป นี่ไปแค่นี้ก่อน
ได้แล้วใช่ไหม
เฮ้ยหอยนางรมก็มี เฮ้ยปูลอง ของตักเลยตักเลย ตักเลยจ้านี่พี่ทำเอาอะไร เฮ้ยหอยมีทุกอย่างเลยนะพี่คำเนี้ยอยากกินหอยอะไรเอาไปย่างได้หมดเลยนะ คนละสามร้อยสามร้อยเมื่อกี้พี่ก็มีบอกก็ลืมอีกแล้วสามร้อยสามสิบนี่แหละ รวมน้ำอ่ะ โอ้น้ำจิ้มอีก
เนื้อหมูอันนี้เนื้อไก่เนาะ
ไหนไหน
น่าจะเป็นเนื้อไก่
เออน่าจะเป็นเนื้อไก่
อันนี้เนื้อหมู
อืมน้ำหมู
อย่างเรียกแม่ก็ไปตั้งต้องไปที่ของตัวเอง
ไป อ่าพี่เคยกินอะไรพี่เคย เออไข่ไว้ต้มให้น้องหยกก็ได้ ไป ยกไปเลย เอาตะเก็บตะเก็บไปที่ไหนเนาะ ไปไปเลย
ไอ้ตรงนี้อย่าเพิ่งใส่เลยนะเดี๋ยวกินนี่ก่อนนะ
โอเค
เดี๋ยวให้ให้หยกกินเดี๋ยวให้น้องกินก่อน
ต้มให้น้องก่อน
ที่นี่มีหมูหมูก็มีเนาะ
หมูมีทุกอย่าง
เดี๋ยวไปนั่งตรงนี้
ตอนนี้นะคะ น้องหนุ่มมาถึงกรุงเทพแล้วก็ยังกลับไปย่างกุ้งเหมือนเดิมเลยอะ ทำไงดีอะเจ๊
ก็ต้องกินกุ้งย่างอ่ะ
เพราะว่าย่างกุ้งแล้วเนาะ
ใช่
อุ้ยสุดยอดเลยเนาะ อุ้ยลูกมิเตียสามร้อยเอ่อสามร้อยสามสิบเนี่ย
สองเก้าเก้า
อ๋อสองเก้าเก้า
ถ้าเกิดรวมก็
รวมน้ำนี่สามร้อย
สองเก้าเก้ารวมน้ำสามสิบเก้าบาท
อ๋อไม่ใช่สามร้อยสามสิบ <laughs> เฮ้ยอ๋อ
ใช่ ก็สามสิบเก้าใช่ไหมก็ตกโอ
อ่ะ
เอ้นี่คือมาแล้วนะครับผม
ว่า ประมาณสามร้อย
โอ้ตัวใหญ่มากเลยเนาะ
เท่าไหร่อ่ะ
ตัวโตมากเลยน่าจะเป็น
หืม
สองเก้าเก้าก็สามร้อย
ปู กุ้งกับ หมึกนะครับผม
สามร้อยสามสิบ
เดี๋ยวถามพี่พี่
อืม
แปดบาท
ว่า
นะ
อาหารทะเล
สามร้อยสามสิบแปดหรือเปล่า
สองร้อยเก้าเก้าเนี่ยถูกหรือแพงนะครับผมสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับว่าอาหารทะเลที่เราไปกินตรงเนี้ยสองร้อยเก้าเก้าเนี่ยถูกหรือแพง
อืม
ตัวใหญ่มาก
คุ้มเนาะ
กุ้ง
ค่ะ
เราว่าคุ้มอ่ะ
ปูกับหมึกนะครับผมเดี๋ยวตอนนี้เราวันนี้เราจะเน้นอาหารทะเลพิเศษเลยนะเนื่องจาก
ใช่
หมูนี่ไม่ต้องเลย
ถ้าเป็นหมูอะไรเงี้ยเรากินบ่อยแล้วใช่ไหม
ใช่
ได้เมื่อวานเพิ่งกินนะคะ โอ้
นี่
เจ็บมือนะลูกนะ
เราจะเน้นอาหารทะเลนะคะ เพราะว่า เรามาทะเลทั้งทีแล้วเนาะ
ค่ะ
พี่คำพี่คำไม่ค่อยชอบกินกุ้ง พี่คำไม่ค่อยชอบกินกุ้งเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบเหรอ
แต่กินอยู่แต่ว่าไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อย่างเงี้ย
พอดีไม่มีใคร น้ำจิ้มก็จะมีสองแบบนะขายขายกุ้งให้นะตัวละยี่สิบบาท
พ่อจะก่อน เดี๋ยวอยากไปล้างมือตัวเองเอาลูกแป๊บนึงได้ไหม
ฮะร้อยยี่สิบบาทใช่ไหมโอเคได้
ตัวเอง
ก็คือเป็นอาหาร
ตัวเอง
ฮะ
ทะเลนะคะ ก็ลอง
ลูกจะไปล้างมือ
กับ กับไปเชียงตุงค่อยให้นะ
ก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่านะคะเน้น
ลูกไปด้วยก็ได้นะ ตัวถือกล้องด้วยนะ
แต่ว่าปูนี่ไม่
ฮะ
ตัวนี่ด้วยนะ
ค่อยชอบทานเท่าไหร่
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้
เดี๋ยวนี้
อ้าผักไม่ได้เอามาเลย
ถ่าย
พี่คำ
อืม
ไปเอาจานมาให้หน่อยไป
ไม่มีใครเอาผักมาเลย
ไปเอาจานมาให้หน่อยจานเนี้ย
ไม่มีใครกินวันนี้
เดี๋ยวเน้นทะเลก่อนนะเดี๋ยวอันนี้ไว้ที่หลัง
เอาจานเปล่าๆมาเลยเอามาสองอันเลยไป
ใช่อันนี้ไว้ค่อย
ไหนๆเรามาเรามาเรามาทะเลทั้งทีแล้ว
เอาไปเลย
ค่ะ
ไปเอาจานมาเลยไปเอา
เน้นอันนี้
เต็ม
จานมาเลย
ก่อนเลย
ที่เลย
อ้าวใกล้จะสุกแล้วกล้ามปูใหญ่ใหญ่กล้ามกุ้ง
ทำไมพ่อค้าย่างกุ้งหล่อๆจังเลยอ่ะ ต้องคลิปหนักๆนั้นเนี่ย
อยาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องปิ้งให้หนักๆนะช่วงช่วงนี้
ใช่
บริการแกะให้ทุกคนไหมคะ
ได้เลยได้เลย
ได้เลยได้เลยเดี๋ยวไม่ทันกินเลย
<laughs>
ได้เลยตัวละยี่สิบยี่สิบบาทนะครับ
โอ
ตัว
ยี่สิบ
เคลาก
ละยี่สิบ
บาท
ค่ะ
บาทนะ ตัวหนึ่งตัวใช่ไหม
ลากค่ะ ยี่ยี่สิบจ้าใช่ไหม <laughs> แล้วมียี่สิบจ้าเองอะ
ยี่สิบ
เดี๋ยวนี้หายากแล้วนะยี่สิบล้าน
พี่คำ
นี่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 
พี่คำมามาประเทศไทยหิวข้าวมากเลยจะสั่งข้าวกล่องมาสามสิบกล่องเลยนะคะ
เดี๋ยวพ่อทำให้เดี๋ยวพ่อทำให้
ก็เลยพามาพามากินบุฟเฟ่เลย
เดี๋ยวพ่อทำให้ ร้อนนะ เป็นน้ำทะเลหมดทำไม
ที่มีน้ำจืดเหรอ
ไม่ทำไมถึงมีน้ำจืดอ่ะ
โอ้ยใช่หนอทำไม
ทำไมถึงมีน้ำจืด
ทำไมทำไมมีน้ำจืดที่ทะเลเนาะ สงสัยค่ะ
เขาตอบว่าปลามาไง
ฮะ
เขาตกปลาปลามาวาวฮองบอก
น้ำปลาปลาใช่ไหม
ทางไทยไม่ได้มีน้ำทางไทยมันมีแต่น้ำประปากันไหน
เขาต่อมาอีกที่
เขาตกมาที่เหรอ
อืม
อ๋อไม่รู้เหมือนกันนะคะถ้าพี่ เอฟ ซี ท่านไหนรู้ก็บอกคอมเมนต์บอกด้วยนะคะทำไมทะเลมีน้ำจืดนะคะ
ก็อาบน้ำเนี่ยเป็นน้ำจืดเลย
ใช่หนอเวลาอะไรนี่หนอ
ครับ
เจ๊กุ้งเป็นไงบ้าง
เน้นมากสดมาก
สวยมากเลยเนาะ ข้าวโพดอร่อยมาก
น้องหยกกุ้งเป็นไงบ้าง
อ๋อเมื่อกี้ก่อนผมจะได้ถ่ายรูป
เอาเอากระดาษมาไม่พอ
อืม
โอ
กินเสร็จแล้วก็ต้อ้งกินกุ้งกินอะไรด้วย
โอ้พี่เขาจะไปกินบุฟเฟ่ต์ต้องกินเขาเลย
ข้าว
โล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 
มันไม่อยู่ท้องใช่ไหม อ่า
นี่
จะกินอะไร
มากินกุ้งที่ทะเลถึงที่ครั้งแรกเลย
กุ้งอะไรกุ้งสดๆกุ้งใครให้
ฮะ ที่นะ
ฮะ
ก็มากินกุ้งที่ถึงทะเลครั้งแรกอ่ะ
อ๋อเจ้ากรุงเทพ
โอ้ตอนนั้นกินกุ้งทอดอยู่ตอนไปพัทยากลางอ่ะ
ไอหยกกินไหมคะ
ไม่ได้มานอนกินแบบนี้เลย
หยกกินไข่
โอ้ไม่ใช่ตอนนี้เรานั่งกิน
เอาเอา
ไม่ได้มานอนพักแล้ว โอ้โหไม่ต้องกินแล้วเนาะ
ดูดูหน้าแฟนยิ้มหน่อยเลย
ไม่สวยไม่สวย
ไม่สวนเลย
ไม่สวยใช่ไหม ชมตัวเองก็ได้ใช่ไหม
ไม่มีใครชมชมตัวเอง
มั่นใจว่า
ทำไมทำไมน้องคำไม่ชมเมียบ้างอะ
แต่ทางนี้
ชม ชมเมียออกกล้องสิ
อืม
ทางนี้
สวยไหม
ก็ตอนกลาง
ทางกลาง
ตบมือกินนะตบมือหน่อย
สวยสวย
ต้องต้องบอกว่าสวยดิไม่สวยจะแต่งเนื้อ
กินนะตบมือหน่อย
บอกสวย
ทำไมอ่ะ
ตบมือหน่อยค่ะ
ก่อนกลับไปค่อยให้ตังค์
เย้เย้ ตบมือหน่อยค่ะ
โอ้ยร้อน
ร้อนโอ้พักไว้ตั้งนานยังร้อนอยู่เหรอเนี่ย
มือหน่อย
ใช่ใช่
ตบมือหน่อยค่ะอ้าว กินเพลินเลยสงสัยหิว
อืมเอา น้ำจิ้มไหนอ่ะอันนี้น้ำจิ้มสามรสใช่ไหม มาเลย
เจ็บเจ็บอ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะ
จิ๋ว
โห
อ่ะ
จิ๋ว
ไม่กินหรอกกุ้งอ่ะ
ไม่กินกินคนเดียวมันไม่อร่อยต้องให้แฟนป้อนอ่ะ
เอาไปทำปันนี่เนาะ
พี่คำพี่คำป้อนเนี่ยป้อนเนี่ย
อืม
ปันนี่เนาะ
เหยียบต้องเชียง
แค่มึงอย่าบอกกิน
อ๋อ
ไม่ใส่ใจกันเลยอ่ะเออ หยอกหยอกนะ
พี่ค่ะเป็นคนขี้อาย
อืมอย่าอายอย่าอาย
ถ้าสมนิดนึงเนี่ย อายโหปักขึ้นเขาไงเนี่ยอ่ะ
ฮะ โหปักเข้าไปดินได้โหปักเข้าดินได้เหรอ
อืม
ผมโมโหเหรอ
ใช่อร่อยมากเลยกุ้งสดแล้วก็แน่นมากเลยนะคะทุกคน
รู้เหรอ
เฮ้
โอ้ย
กินเลยกินเลย
นกมีการช่วงมา
ไม่เอา
<laughs> มันหายเองอ่ะ เฮ้ยจองเนื้อไว้ตั้งนานเนื้อมันหายอ่ะ
เนื้อเนื้อไหม้แล้ว
หนึ่งไม่แล้ว
เออเนื้อเนื้อมันหาย
เดี๋ยวไม่ยังตา
โอเค เอากินกันเลย
เอาเลยกินหมูกินหมูเอาใส่เลยใส่ปากเลยไม่ต้องเป่า ตาเลยเลยเลย
พี่คำ พี่คำ
ร้อนมัน
พี่คำ
เอาเลยเอาเลย
หมูหมู เอาเลยหมาหมาห้อน
ร้อนอ่ะ
โอ้ โอ้ลวกปากแล้วลวกปากแล้ว
ปรุงซุปกับซุปก็นั่นเอาออกเลย
ไหน
<laughs> แกล้งแฟนหรือเปล่าเนี่ย
ปรุงเป็นอะไรนะ
ใช่
โอ้ยมันซุปกินอะไรนะกินแก้ว
โอเคแล้ว
บัวหรือว่าอะไร
ใส่เลย ยั่วๆไปเลยค่ะ
ใส่ไปเลย
ไอ้ผีหามือ
<laughs> อะไรเป็นอะไร
คำที่ตกใจนี่ตลกค่ะ
ตึงตึงตึงโอ้ยไม่ได้กินเลยพี่ทำกินอีกแล้วหมูอะ
เออนี่ไงต้องอย่างนี้
โอ้ยนี่สุก
ใครไม่เคยกินในกูเลยอ่ะตัวเองมาขับไปก็เอา
สุกหรือยัง ยังไม่สุกอะหมูแล้วอะ
จับหวัดลูกไหมจับหวัด
เอากินนี่กัน
เดี๋ยวก่อน
เอาซุปน้ำแข็งเลยอยากให้มันเย็นอ่ะ
เดี๋ยวก่อนน้อง
เออซุปน้ำแข็งก่อนเนาะ
ตัวเองแก่มาเลย
<laughs> เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวข้าวเดี๋ยวข้าวมัน
เอาจริงเหรอเนี่ย อร่อยไหม
หมูเขานุ่มมากลองกินดู
กันกันกัน
นุ่มนุ่มอร่อย
ที หมูนุ่มมาก
ใช่เดี๋ยวใช้กันใช่ไหม
โอเค จะขอตัวทานก่อนนะคะตอนนี้
ค่ะ
ตอนนี้กำลังจ่ายตังค์นะคะ ก็หมดไป หนึ่งพันเท่าไหร่นะแปดร้อยเจ็ด
เจ็ดร้อยสี่สิบห้า
อ๋อเจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้าบาท
คุ้มมากเลยนะคะ
หนึ่งเจ็ดสี่ห้านะ
คุ้มมากเลย ตอนนี้นะคะเราก็กินเสร็จแล้วเนาะแล้วก็เออ ตก
ค่ะ
เอ่อหมดไปหนึ่งพันเจ็ดร้อย สี่สิบนะคะ
ใช่ไหม
ก็ขอบคุณพี่น้ำจากสหรัฐอเมริกามากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ที่
ที่เลี้ยงมื้อนี้นะ
เลี้ยง ใช่ค่ะ ก็
น่าจะได้สองมื้อ
<laughs> น่าจะได้สองมื้อค่ะ
เนาะ ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ก็ขอให้ ค่ะ ก็ขอให้พี่งามเอาพี่น้ำกับแพนนะคะ สุขภาพแข็งแรงแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยค่ะ นี่บ๊ายบาย
บ๊ายบายเอาบ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
น้องหยกกินอะไรได้บ้างพี่น้ำถามพี่น้ำถามว่ากินอะไรได้บ้างน้องหยก
บ๊ายบายเออ กินผลไม้ กินกุ้ง
ใช่ <laughs> เออบ๊ายบายน้องหยกบ๊ายบาย
<laughs> บายบา ยกินปูเนี่ย
บ๊ายบาย
กินไข่เนี่ย
บ๊ายบาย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 
บายบายหน่อยบายบาย บายบาย เอ้ยจูจูบายบายจูจู